เรื่องเล่าเช้านี้ 8:16 น.
ค่ะ
อ่ะท่านผู้ชม มีเรื่องน่าสนใจ นี่วันก่อนนี่ยังตามกันอยู่เลยนะ
ค่ะ
เรื่องกรณีที่สามารถที่จะบรรลุเป็นพระอรหันต์ได้ด้วยเงินเพียง 20,000 บาทเท่านั้นเองนะ
ค่ะ
ไม่ต้องไปบวชเรียนไม่ต้องไปนั่งสมาธิ
ค่ะ ค่ะ
มีโปรโมชั่นนะ อันนี้ยังตามกันอยู่นั่นน่ะอันนี้ล่าสุด เป็นเจ้าอาวาสถูกกล่าวหาว่าใช้กลอุบาย สวด เงินปัดเป่ารังควานแล้วก็สวดจนกระทั่งเอาเงินหอบหนีไปเลยเป็นล้านเลยเหรอ
ค่ะผู้เสียหายเนี่ยอย่างน้อยๆ2รายนะคะเบื้องต้นอย่างท่านหนึ่งชื่อคุณเชษฐ์อายุ37ค่ะบอกว่าเจ้าอาวาสวัดแห่งนี้วัดแห่งหนึ่งในอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์อายุ45ปีได้ใช้กลอุบายหลอกให้คุณเชษฐ์เนี่ยเอาเงินไปทำพิธีสวดสะเดาะเคราะห์จะได้มีโชคมีลาภสุดท้ายเสียเงินไป 740,000 บาทนะคะหลักฐานคือแชทที่คุยกับเจ้าอาวาสค่ะเจ้าอาวาสเขียนมาโอนมาเลยนะพระอาจารย์จะเริ่มแล้วเข้าแล้วฝั่งคุณเชษฐ์ก็โอนไปนี่ค่ะครับเข้าแล้วครับ ต่อมาอีกนะคะบอกเนี่ยสวดเสร็จแล้วฝั่งคุณเชษฐ์บอกครับผมก็มีการโอนเงินมาอีกค่ะบอกเดี๋ยวพระอาจารย์จะสวดต่อขอพักฉันข้าวก่อนฝั่งคุณเชษฐ์ก็บอกว่าครับ ฝั่งคุณเชษฐ์โอนเงินไปอีกพระอาจารย์บอกเข้าแล้วก็คือน่าจะเริ่มสวดแล้วนะคะถ้าพร้อมแล้วโอนมาเลยนะโอนมา 40,000 ก่อนเดี๋ยว 4 ทุ่มครึ่งค่อยโอนมาอีก 30,000 พระอาจารย์จะสวดก่อนฝั่งคุณเชษฐ์บอกหาได้ 30,000 เองครับพระอาจารย์ฝั่งเจ้าอาวาสบอกไม่พอนะสิฝั่งคุณเชษฐ์บอกกำลังหาเพิ่มอยู่ครับเจ้าอาวาสบอกงั้นโอนมาก่อน 30,000 เดี๋ยวจะลองสวดดูเนี่ยค่ะปรากฏเนี่ยค่ะโอนไปโอนมาอยู่เงี้ยค่ะคุณผู้ชม
แล้ว
74,000 คือคุณเชษฐ์เนี่ยบอกว่าญาติแนะนำให้รู้จักกับเจ้าอาวาสนะคะบอกมีคนเข้าไปหาท่านเยอะเลยท่านศักดิ์สิทธิ์นะก็เข้าไปพบอาบน้ำมนต์ดูดวงตามความเชื่อสักพักหนึ่งเจ้าอาวาสเริ่มบอกแล้วเคราะห์ไม่ดีนะเนี่ยเมื่อครู่ค่ะให้บอกช่วงนี้คุณก๊อฟอย่าเดินทางออกไปไหนนะเคราะห์กำลังแทรกพระอาจารย์กำลังหาทางช่วยเดี๋ยวสายๆจะโทรหา พอทักแบบนี้ค่ะคุณก๊อฟทำธุรกิจใช่ไหมคุณเชษฐ์เนี่ยแหละค่ะก็อยากให้ธุรกิจดีขึ้นแล้วก็มีการล่อลวงว่าให้เอาเงินสดๆมาสวดเสริมดวงเอามาก่อนแล้วเดี๋ยวประมาณ 15-30 วันจะคืนให้
เอ๊ะเหมือน call center เลยว่าโอนมาก่อนเพื่อตรวจสอบแล้วเดี๋ยวจะโอนคืน
สุดท้ายไม่ได้คืนนะคือได้มาบางส่วนเป็นก้อนเล็กๆแต่ที่โอนไปมันเยอะกว่านั้นรวมทั้งหมด 740,000 กับแหวนทองคำอีก1 สลึง มีคลิปเสียงตอนที่คุณเชษฐ์หรือคุณก๊อฟเนี่ยโทรไปพูดกับเจ้าอาวาสเรื่องนี้ด้วยค่ะ
อย่างนั้นเลยเหรอ
ตอนนี้ยอดทั้งหมดที่เหลืออยู่มันก็เลยจะเหลืออยู่
600,000
647,924 บาทใช่ไหมครับ
คืออย่างนี้เอาของวัดออกให้หมดเนี่ยวันนี้เราต้องออกก่อน250,000
ครับ
แล้ววันต่อมาก็ต้องออกอีก 250,000มันต้องใช้เวลาเอาเต็มที่ใช้เวลาอยู่ประมาณ
ครับ
ไม่เกิน5 วัน คือตอนนี้พระอาจารย์ต้องการเงิน 4,000 เนี่ยเพื่อเอาเงิน 250,000 ออกมาให้เร็วที่สุด ถ้ามันไม่ออกมาคนที่ลำบากคือพระอาจารย์
ครับผม
ลำบากตรงไหนเนี่ยลำบากก้นเนี่ย
อ๋อ
แผลเนี่ยเพราะว่าพระอาจารย์นั่งนานไม่ได้เพราะอยู่นานมันเจ็บ
ครับผม
มันระบม พระอาจารย์ก็อยากออกเอาออกให้หมดเหมือนกัน
ครับ
เพราะไม่อย่างนั้นคนที่เหนื่อยคือพระอาจารย์
ครับผมสวัสดี
มาหนุนกันนะ เพราะตอนนี้ต้องการแค่เงิน 4,000 ไม่ได้ต้องการเยอะ
ครับผม
โอนให้พระอาจารย์เร็วที่สุดนะ
ครับได้ครับ
โอเค
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมคือแรกๆเนี่ยคุณเชษฐ์บอกที่เอาเงินสดโอนไปแล้วให้พระสวดให้ก็รู้สึกเหมือนธุรกิจมันดีขึ้นก็เลยศรัทธาค่ะแต่ปรากฏว่าโดนหลอกเพราะตอนนี้หายเข้ากลีบเมฆไปแล้วลักษณะเดียวกันที่รวบรวมมา11คนนะคะประมาณสัก2ล้านบาทเห็นว่าเจ้าอาวาสรูปนี้หนีออกไปจากวัดตั้งแต่วันที่11กุมภาพันธ์ติดต่อไม่ได้อีกเลย
โอ้
ช่วงเข้าไปแรกๆก็เข้าไปอาบน้ำมนต์เฉยๆครับก็ไม่มีอะไรช่วงหลังๆมา เริ่มมีการบอกว่า เราเคราะห์ไม่ดีนะอยากให้ธุรกิจดีขึ้นไหมล่ะถ้าอยากให้ดีขึ้นก็ให้เอาเงินสดเข้ามาสวดเสริมดวงครับแล้วก็ประมาณ15 วัน 30 วันจะคืนให้แล้วช่วงแรกๆเนี่ยก็คือได้คืนเต็มจำนวนเป็นเรื่อง เราก็เลยเชื่อใจครับว่าเงินที่เราเข้าไปเนี่ยเราจะได้คืนแล้วพอไปไปมาๆสัก3-4 เดือนก็เริ่มเรียกเงินก้อนใหญ่ขึ้นแล้วก็เริ่มไม่ค่อยคืน
แล้วทำให้ธุรกิจเราดีขึ้นไหมครับ
โดยความรู้สึกเราก็รู้สึกว่ามันดีขึ้นครับเราก็เลย ศรัทธาเท่าที่รวบรวมเป็นลายลักษณ์อักษรได้ตอนนี้มีอยู่ประมาณ11คนครับยอดเสียหายก็อยู่ประมาณ2 ล้านครับ
โอ้แขนขาอ่อนแรงกันหมดเลยเนี่ย
ค่ะ
เงินรวมนะ2 ล้านนะ
คุณยายคนหนึ่งค่ะก็เป็นผู้เสียหายนะคะสามีเป็นผู้ป่วยติดเตียงเพิ่งออกมาจากโรงพยาบาลแล้วเป็นญาติกับเจ้าอาวาสด้วยเจ้าอาวาสก็มาหลอกอย่างเงี้ยค่ะบอกให้โอนเงินมา 20,000 เดี๋ยวสวดให้หายเลยจากติดเตียงเดินได้เลยคุณยายบอกฉันมีแค่10,000 เดียวปรากฏให้เจ้าอาวาสเอาไปสวด3 เดือนแล้วเงินก็ไม่ได้คืนสามีก็ยังไม่ดีขึ้น
แล้วดีขึ้นไหม
ไม่ดีขึ้นค่ะตอนนี้คือบอกอีกหลายคนโดนแบบเดียวกันแต่ไม่ค่อยมีใครกล้าพูดว่าใครเสียเงินกันเท่าไหร่
เดี๋ยวเราตามดูกันต่อ